วันนี้มันหมดแล้วนะเว้ยวันเนี้ยอีกแค่4 ชั่วโมงเองไอเนี่ยใครไอ
ก็
เนมมันเหลือว่าเนม
มีอยู่10 วอลเนี่ยพี่มี10 วอลเล็ตเนี่ย
เย็ดเค
เอาว่า10 วอล ไอ้บอกโปรเทคยัง ตายแล้ว ไปดิเหี้ย
Why am I always hit on by the boys I never like? I can always see 'em coming from the left or from the right. I wanna be a prince, I'm just trying to be polite, but it always seems to bite me in the ask me for my number, yeah, you put me on the spot. You think that we should hook up, but I think that we should not. You had me at hello, then you opened up
ตายเนี่ยบอกของเลยไม่แตกอ่ะ
เฮ้ยรีบไปไหนนะ
ใครมันดูดของกูวะ
มาเซ็ตป่า
เอาพี่
มัน
ป่าแท้
มันตีกู มันลุมตีกู
เดี๋ยว
สวยมาก เจ๊ยิงมันเลย
เฮ้ยยิงหลังมาเพื่อนไอ้เรื่องคนเดียวอ่ะหลังหลัง
เก็บอ่ะ
ใครไปไว้ที่ไหนแม่
ปาโดนเปล่า
ปาโดนไปเหรอ เอาผมไปลงอยู่ในแต่
แทนเราไปก่อนเขาแทน
ก่อนไหนเป็นน้องมากมั้ง ไอ้ก่อนเนี่ย เข้าแล้วไม่ใช่เหรอ คุณจะว่า
แทน
มีไหมมีนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มี เพราะว่าไม่ออกไม่หัว แม่งหล่อไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย
เฮ้ยหัว
เอ้ยเหี้ยมันไม่ใช่ไหม
User disconnected from your channel.
ไฮไลท์ไว้ไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์
User joined your channel. User entered your channel.
ไฮไลท์เหี้ย
อะไรวะ มึงไปก๊อปรูปเมียใครมา มันเหมือนมันบวมน้ำอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดสักเหี้ยมากเลยสัส
เฮ้ยมึงจะไอเนี่ยทำไม